โอเคครับสำหรับโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของในเรื่อง เลขยกกำลังนะครับ ที่เราจะนำมาใช้กันนะครับ ข้อนี้ก็จะโจทย์จะบอกว่า 4 ยกกำลัง 20 ลบ 4 ยกกำลัง 19 นะครับ ทั้งหมดนี้หารด้วย 216 มีค่าเป็นเท่าใดนะครับ เราก็มาดูคำตอบก่อนว่าคำตอบให้อะไรมาบ้าง คำตอบก็ให้เป็น 2 ยกกำลังมา แล้วก็เป็นเลข 3 ยกกำลังมา ดังนั้นนะครับตัว 4 ยกกำลัง 20 กับ 4 ยกกำลัง 19 เนี่ยเราจะทำให้เป็น 2 เป็น 2 ยกกำลัง อะไร ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับก็ ตัวที่คุณครูขอเขียนโจทย์ก่อน 4 ยกกำลัง 20 ลบ 4 ยกกำลัง 19 ส่วนด้วย 216 ตรงเนี้ย ก็ทำเป็น 2 ยกกำลังใช่ไหมครับ ให้เหมือนกับโจทย์ก็ 2 ยกกำลัง 2 เป็น 4 ใช่ไหมทั้งหมดนี้ยกกำลัง 20 ใช่ไหมครับได้มาแล้ว นะครับ 2 ยกกำลัง 2 ใช่ไหมครับก็เป็น 4 ใช่ไหมครับทั้งหมดนี้ยกกำลัง 19 นะครับแล้วก็ในส่วนของ216 216 นี่คืออะไรเราก็มาหา216 2ตัวนี้ปากกาไม่เข้มเนาะ216 นี้ก็นะครับแยกตัวประกอบได้2 8 16 ใช่ไหมครับ2 5เป็น 10 2 4เป็น 8 2อะไรเนาะ2 2เป็น 4 2 7 14ใช่ไหมครับ3 9 27 3 3โอเค ก็คือ216นี้ก็มาจาก2 2ยกกำลัง3ใช่ไหมครับ2คูณกัน3ตัวคูณกับ2 3นี่3ยกกำลัง3โอเคนะครับ ทีนี้จากนั้นเราก็มาดูในส่วนของที่เป็น เลขยกกำลังซ้อนกันก็คือนำกำลังมาคูณกันนั่นเองก็จะได้ นะครับ2ยกกำลัง40 40มาจากไหนก็40ก็มาจาก2คูณ20ใช่ไหมครับ แล้วก็ลบกับ2คูณ38นะครับ38ส่วนด้วย2ยกกำลัง3คูณ 3ยกกำลัง3อันนี้เป็นลบเนาะอันนี้คือลบนะครับ ผมอาจพูดผิดเนาะนะครับ ทีนี้ดูตัวร่วมตัวนี้นะครับ ตัวร่วมตัวนี้คืออะไรตัวร่วมตัวนี้คือ2ยกกำลังลบ38เมื่อเราดึง2ยกกำลังลบ38ออกมาไว้ข้างหน้านะครับ2ยกกำลังลบ30 2ยกกำลัง38นะครับก็เท่ากับ ตัวนี้เท่าไหร่ข้างหน้าเหลือ2ยกกำลัง2ใช่ไหมครับ เพราะว่า เอากำลังบวกกันก็ได้เป็นอะไรครับ เป็นยกกำลัง40เนาะ ลบกับ1 1คืออะไร นะครับเวลาคูณกันนะเวลาคูณกันปุ๊บคูณกัน แล้วกำลังมาบวกกันใช่ไหมครับก็จะเป็น2ยกกำลัง38คูณกับ2ยกกำลัง2ก็จะได้2ยกกำลัง40ลบกับ2ยกกำลัง38คูณ1ก็เลย2ยกกำลัง38ก็จะได้ตัวนี้ ใช่ไหมครับ จากนั้นก็หารด้วยอะไรครับ2ยกกำลัง3คูณ3ยกกำลัง3อะไรตัดกันได้อันนี้ตัดกันได้แล้ว ตัดกันได้แล้ว หารกันนำกำลังมาลบกันก็จะได้2เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนนะครับ2ยกกำลัง35คูณกับ จัดการตรงนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ก็คือ2ยกกำลัง2เป็น4ลบ1ก็เหลือ3ใช่ไหมครับก็จะเหลือ3ยกกำลัง1ลบ3นะเดี๋ยว ขออนุญาตเขียนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะงงนะครับ เดี๋ยวจะงง อันนี้เป็น38ลบ3ก่อนแล้วกันนะครับ ดังนั้นคำตอบได้ก็คือ2ยกกำลัง35คูณกับ3ยกกำลังลบ2นั่นเองคำตอบคือข้อ ไหนอะมีไหม ข้อ1นะครับข้อ1ตรงนี้นะครับนี่คือคำตอบของเขานะครับ คำตอบของเขา นะครับ โอเคนะครับข้อถัดไปนะครับข้อถัดไป ครับจงหา จำนวนที่มากที่สุดจำนวนที่มากที่สุดนะครับ นี้เราก็มาดูก่อนว่าโจทย์เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง อันนี้ ครับอันนี้ นี่ อันไหนพอจะจับคู่กันได้ อันนี้กับอันนี้จับคู่กันดูซิ ทำให้เป็น2แล้วกันเมื่อกี้นะครับเป็นเลขยกกำลัง2 2ยกกำลัง2เป็น4ทั้งหมดยกกำลัง8จะได้ตัวนี้คือ2ยกกำลังอะไรครับ คูณกันได้16นั่นเอง นะครับ ต่อไป3 3ยกกำลัง2 3 3เป็น9เนาะ3 3เป็น9ยกกำลัง4ก็จะได้3ยกกำลังอะไรครับ8ทีนี้ตัวไหนมีค่ามากที่สุดนะครับ ตัวไหนมีค่ามากที่สุด2ยกกำลัง16กับ3ยกกำลัง8ก็มาเปรียบเทียบกันนะครับ ค่าที่มากที่สุดก็คือนะครับเช็คดูเนาะ ตัวนี้ครับ2ยกกำลัง16นักเรียนลองเปรียบเทียบดูเนาะว่า2ยกกำลัง16เนี่ยมันมาจากไหน2ยกกำลัง16เนี่ยมันมาจาก4ยกกำลัง8นะ3ยกกำลัง8กับ4ยกกำลัง8อันไหนเยอะกว่ากัน นะครับก็คือ4ยกกำลัง8นั่นเองที่มีค่า เยอะกว่านะครับตัวนี้นะ นี่ นะครับอันนี้ก็ นะครับเช็คความเข้าใจในเรื่องเลขยกกำลังนะครับ ทีนี้มาโจทย์ข้อนี้ลองดูนะครับเขากำหนดให้นะครับ2ยกกำลัง m บวก2ยกกำลัง n เท่ากับ2ยกกำลัง12นะ แล้วก็2คูณนะตัวนี้คูณครูเขียนผิด2ยกกำลัง m หาร2ยกกำลัง n เท่ากับ2ยกกำลัง6เขาให้หาค่าอะไรครับเขาให้หาค่า m คูณ n เท่ากับเท่าไหร่ m คูณ n m คูณ n เท่ากับอะไร อ่ะเราก็มาดูอันนี้พิจารณาง่ายๆเลย นะครับครูก็จะมาเขียนใหม่ได้ คูณกันนะตัวแรกตัวนี้ก่อนตัวนี้ m บวก n เท่ากับ12 m ลบ n เท่ากับ6อะไรบวกกันได้12แล้วลบกันได้เท่ากับ6อะไรเอ่ยเราก็มาแทนค่าเลย อะไรบวกกันได้12มีอะไรบ้างบวกกันได้12เราก็มาแตกค่าเลย12 0 11 1ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันต้องลบกันได้เท่ากับ6ลบกันได้เท่ากับ6บวกกันเท่ากับ12ลบกันเท่ากับ6มีอะไรบ้างเอ่ย นะครับถ้าคิดไม่ออกนะครับ นักเรียนก็ใช้เทคนิคนะครับ การแก้ระบบสมการ การแก้ระบบสมการยังไงครูก็ให้ตัวนี้เป็นสมการที่1สมการที่2นะครับ เขียนคำถามก่อน เขียนคำถามเลยนะ อะไรเอ่ย บวกกันแล้ว ได้ ตัวหนังสือสีสดไป ขอเปลี่ยนดีกว่า นะครับคำถามนะครับ อะไรเอ่ย บวกกัน แล้วได้เท่าไหร่ครับ12ลบกันแล้ว ได้6บวกกันแล้วได้12ครูคิดได้ในใจก่อนว่ามันเป็น3กับ9ไหม3บวก9บวก3ได้12 9ลบ3ได้6ลองดูนะครับอันนี้ก็ นะครับครูตั้งไว้คำตอบคืออะไรนะ9กับ3 9กับ3 9กับ3นะ9กับ3บวกกันแล้วได้12นะลบกันเท่ากับ6ทีนี้ลองมาแก้ตรงนี้ นะครับ ก็ใช้ เอาสมการที่1ลบสมการที่2ก็จะได้อะไรครับ ได้ m ได้ 2m ใช่ไหมครับ มันต้องเป็นบวกสิ บวกสมการที่1บวกสมการที่2นะ จะได้ 2m นะครับ อันนี้ n บวกลบ n ก็เท่ากับ0ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็น18นะครับเท่ากับ18เป็นสีหน่อย เท่ากับ18นะครับ ดังนั้น m เดียวเท่ากับ18ส่วน2 m เท่ากับ9นะครับ m เท่ากับ9 m เท่ากับ9แทนค่า n ต่อไปก็นะครับตามสเต็ปนะ แทนค่า m ลงในสมการที่1จะได้9ลบ9บวก m เท่ากับ12ดังนั้น m เท่ากับ12ลบ9 m เท่ากับ3นะครับ ทีนี้โอเคคำตอบเช็คถูกต้องนะครับ9กับ3เราไม่ต้องมาแก้อย่างนี้ก็ได้นะครับเราก็มาคิดว่าเอ๊ะอะไรบวกกันได้12ลบกันได้6แค่นี้ก็จบแล้วนะครับ ก็ใช้สมบัติ นะครับเลข ฐาน เลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันคูณกันเอากำลังมาบวกกันตัวนี้ นะครับเลขยกกำลังต่างกัน หารกันนำกำลังมาลบกันก็ได้ตัวนี้นะครับดังนั้นนะครับคำตอบตัวนี้ก็คือ m เท่ากับ เขียนคำตอบเลยนะครับ9คูณ3 9 3อะไรครับ27ตอบ27ครับผมข้อนี้ นะครับสำหรับวันนี้ก็ คงพอแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันในคาบต่อไปครับสวัสดีครับ